ไปใช้น้ำ
เมื่อคืนก็ลูกว่าสิลุกมาอาบอยู่เลยครับ มันยังบ่ตื่น
เพิ่นบ่อาบให้นอนน้ำพะนะ นอนคนละหมอง
นอนคนละหม่อง
มือมาหอดเนาะเป็นนอนต่ำงองนอนต่ำงองอยู่ว่าผมบ่มี
เอาห่มกับบ่มีแหม
บ่ผมอยู่ข้างล่างเบิด
น้องได้เอาขึ้นมาให้
บ่
อืม
นอนขดอยู่ว่าซั่น
มื้อที่สองมาก็เออ
ฮู้ว่าฮู้ มื้อที่สองฮู้ว่าบ่มีผ้าห่มก็นอนเสย
บ่เอาขึ้นมาเลย
เบียดโทรศัพท์เบิด โอ้ย
ไม่นานแล้วค่อยเฮ็ดอัน น้ำพริกกะปิมากิน
อืม เออแซ่บ
พันลายสองมือแล้ว พันลายกันดี
ก็เป็นทีมีม
อิ่มแล้วนี่
สวัสดีครับ หนูอ่านไทยแลนด์ฟิลิปปินส์
เอาหอยวะ
พอละ อิ่มละ
บอกเลยว่า
บ่ แน่นท้องอ่ะแต่ <laughs> กินแต่เช้าเนาะ
กินคือข้องหมูเลยเหรอ ที่ไหนของ เล่มให้มันเบิดเลยเนาะ
ตาตัวเปิด74พุ่น
อืม
ข่อยมันจะเคยเห็นนี่แหละ
ยกไปเลยนะ ยกไปเลย
เอาไปแค่
ยกนั่นน่ะเนื้อ
มันไม่มีคนกินเลยนะ
นั่นซี่โครง
อ๋อ เฮ้ยเออ
มัก มักโซมาไม่ได้ครับเพราะว่า ลุงของมักโซไม่ให้มา
ตัวคนดัง ผู้ใดคือจบหัวใจรั่วแท้วะ
นี่เดี๋ยวเห็นมัน
จริงเป้งเด้มาไม่ซีบอกไปด้วยไอ้
เมซี่
เอ็มซีบอกเจงเป้งเด้วันนั้น
บ่บอกค่ะ
เสียงอะไรมัน
เรื่องยังวะ
ยังวะ มันเปิดใกล้กันไป
บอนะบ่เกี่ยว เสียงแอร์พี่
พ่อกับแม่บ่อยู่ครับ มันเฮ็ดจังได๋เพื่อขอความมันขึ้นหน้าจออะ
อืม มันต้องเฮ็ดตั้งแต่เริ่มก่อนเริ่มไลฟ์หรือเปล่า
มันไม่ตอบตัวเวลามันจะไปดูอีก
เสียงดังในโทรศัพท์
อาบน้ำไปเรื่อยสูแม่บอกให้หนูเนี่ยสองมือเลยดิ
บอกครับ เขาก็สามมือนะครับ
ใช่ไงมีหมู่อยู่ รูปมีเตยกันอยู่ค่ะเตยกับนวล มีอับ
เออ
ก็จะมาตั้ม เตยจุมพลเนี่ยหนูยังไม่เตยกันนอน
บักโน่พ่อแล้วกูว่าบักโน่นะ
ผู้ใดนี่ที่
หน่วยซี เรามีงานอยู่ไสมื้อนี้
ไปบอกน้องอันนั้นคุณน่ะ
เออไปบอกน้องอันนั้นพุ่นแล้วถ้าซื้ออิหยังก่อ
อยากบ่รู้จักซื้อ
ว้ายพุ่นนะ มันอัปเดตใหม่มันเป็นไปทั่วเนาะ กดเข้าเบิ่งนี่มันคงเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาไปว่าเพื่อนมึงเดี๋ยวเพื่อนวะ ผมว่าเพื่อนแม่ก่อนตอนนี้ ผมชนะเอา
เออ
เพราะแม่ว่าบ่ได้ไงผมเว้าได้
ก็นี่ มันกำลังมีความรัก
ตุ๊บตับไก่ทองหิวตามพะนะ
มาเด้อ
บอกให้ บอกให้อยู่กับบ่อยู่
เออ
เรามาแต่ถึง
กินแล้วก็ไปอาบน้ำเด้อลูกโง่เดี๋ยวเป็นสังคั่งคชามิได
ยังไม่กินก็จะให้ว่าเลย
ผู้ใดล่ะ
อย่ามาเก่งก็อย่าให้เว้าไปสิ
ผมบอกก่อนตอนนี้เอา
อืมเว้าเลย
เมื่อนั้นเนาะ
เริ่มมา
ไปโทรไปเนาะ
อืม
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
เอ๊ะ รอบหน้าจะอยู่ด้วย entertain สุด
นี่พี่ตาม วันที่ 25ไงครับเฮ้ย แต่ว่ายังมาส่งเอาไปอยู่อ่ะ
มื้อนี้เขาเรียนไทยนี่
ๆเข้าไปพะเยามื้อใด
มันมีสมุทรปราการ
ฮะ
ไม่ใช่สมุทรปราการ
เอาสรุปบ่ได้ไปพะเยาแล้ว
ไปยังพะเยา
เอาที่ว่าหยุดเดินทางมื้อหนึ่งนั่นเด้
แม่น
แม่สอด
อืม
แม่นต่อ
มีนบ่ไหวแล้วเด้อห้องฟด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 เลย
สวัสดีบาร์บี้ครับ
เอานั่งก่อน แล้วมาเก็บซอย
ยิ้มเหรอ
อิ่ม
อ่ะเก็บปะเอาไป
เฮ้ย อย่าเพิ่ง
ตากว่าเป็นพะเยา
หนาวต่อ
เขาเกียงเบิด
นะ กินสร้างกับว่าเหลียกินเสียกับว่าอิ่ม
ปีใครไม่รู้
ได้ตีกันเลย
25ยืมสตูแหน่แต่งหญิงมาทั้งชีวิตแล้วฮะ มายืมสูตรนะ แล้วสูตรผม ขากางเกงมันจะยาวไหมพี่ทับ <laughs> ขากางเกงมันจะยาวไปไหม วันนี้เราเล่น1 ทุ่มจนถึงตี 3นะครับ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกางเกงหาเองโอเคใส่กางเกงสแลก
กางเกงนักเรียนนี่สิพอดีเลยของพี่ตับ
ครับสิแจ้งผมไปแล้ว ปากแป้นครับ จัดไปครับ พรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ละมือผมมาหูน้ำดอกย้ำเล่นแถวกรุงเทพย้ำเล่นบ่แจ้งนี่บ่มาหูเลยว่า จากสิเห็น6 โมงจากสิเห็นทุ่มหนึ่งจากสิเห็น2 ทุ่ม เก็บท้องไว้ทานข้าวหลามหรือเปล่าครับ ข้าวหลามผมไม่ค่อยกินแม่ถ้าเป็นข้าวหลาม แถวในเมืองแถวอย่างสิเขาจะเอามักใส่ถั่วนะ
อืม
เวลากินแล้วมันคล้ายๆแบบได้กินถั่วครับ ข้าวหลามมันต้องเป็นข้าวหลามอันบ้านๆเฮ็ดเอง
เราเผาเอง
นะ
มันจั่งสิหอมหอมกลิ่น
อิหยังก็
ไผ่
อันหัวน้ำตาลที่เป็นเม็ดใสๆน้อยๆอะ หยอดหยอดหยอดใส่ เมื่อนั้นข้อยกินแบบว่าเป็นจั่งใดวะกินเข้าไปแล้วขมคักๆอะ
ต้องเผาเอง
ต้องติดไมค์แล้วแม่ไม่ได้ยิน มันมีไมค์ครับ
ตื่นขึ้นมาปวดตาบักคักเลย มันเป็นตุ่มบ่นี่
บ่เป็นคล้ายๆแบบ
ปวดบักแรงเลย คือจั่งมันเป็นเหี่ยงๆเป็นตุ่มเป็น
บ่มันเป็นคล้ายๆแผลน่ะไหม แผลแสบๆ
เหมือนฝุ่นบ่ แพ้ฝุ่นติวะ
คน กาวที่คนตา
บ่แพ้ฝุ่นก็แพ้กาว
สารคามเห็นบ่ขวหนูอู้ยามผมไม่น่ากินขวหนู
ผมกินผัดแหน่พู้นว่า
ขัวหนูแย่ขี้กะปอม ก้อยกับแก้ผมก็บ่กินดอก
กินหยัง
ผมก็บ่กินอีหลี
กบเลย
กบกินแต่ขามัน
ขาโอ่ง
อืม
อ้ายมักกิน
ฟ้าไม่เปิดเลยที่ระยอง ที่นี่ก็เป็นครึมๆเลยครับ กินหนูหรือเปล่าลูกแม่จะเอาไปให้ ผมไม่กินหนู เอาให้พ่อเปียเบอร์ถ้าพ่อเปียกินหนู
เอาให้พ่อโน่ก็ได้พ่อโน่กินนะ
อืม
เอามาให้พ่อโน่ก็ได้ดอก อืมแนวมัก กินก้อยพานเหรอ ยังเหนื่อย
ผมชอบกินหมูทะอย่างเดียว ไม่ได้คันสิ กินได้อย่างเดียวมันก็บ่ได้เนาะ ถ้ากินจั่งซี้แล้วทั่วไปที่แบบบ่แม่นอาหารบ่แม่นแบบ หนูอิหยังไปจั่งซี้เพราะว่า จั่งใดมันบ่เคยกินแหมตั้งแต่เห็นแต่พ่อกินก็ยังบ่กิน กินคนอาหารทั่วไปคือจั่งไก่ เป็ดจั่งซี้แหม
หมู
ไก่เป็ด เนื้อวัว หนังควายจั่งซี้
จีเนาะจีหนัง
แต่อั่น ลาบนกพิราบยังบ่กิน
อ้ายก็บ่กิน
อั่นลาบอั่นนกอิหยังบุเขาเจ้าไปยิงเอานำนาน่ะก็ยังบ่กิน
เคยกินแต่ขั่วนกเจ้า กี่เคยกินเทื่อเดียวบ่เคยนกนั่นบ่เคยเลย
เห็ด มีเห็ดเฟืองนี่ล่ะเห็ดเฟืองเห็ดฟางน่ะที่ เป็นเห็ดที่แซ่บเอามาย่างถ่านกิน เขาเจ้ามักเอาไป ปิ้งใส่เตาไฟแล้วเอาจั่งเอามาตำอะ
ป่นอิหยังเขาวะ ป่นเห็ดอิหยังนี่ล่ะ
เดี๋ยวแม่จี้หนังก็ จะไปจี้หนังไปฝากป๊าด จี้อยู่บ้านมากินกับพี่มันสิบ่แข็งเกอเดออยู่ติ
<laughs> มันสิบ่ส่ำกัดยาง
ส้มตอนบ่ลูกส้มตอน
เอา
ถ้าส้มปลากินอยู่ครับส้มตอน กินลาบงัวบ่
กินเป็นขัว
ลาบงัวบ่กินนะ
ลาบงัวบ่กินกินแต่ซอยจุ
ตอนนี้อยากกินอะไรนะมากที่สุดไม่อยากกินหยังแล้วครับอิ่มตอนนี้
อิ่มก่อน ช่างอะไรมา
เดี๋ยวอเมซอน
ใหญ่ บ่แม่นแนว
กินด้วยได้ไหมไม่เบิดแล้วนี่ ไม่กินนี่ยัง สิไม่อยากอย่างงี้นี่หมู เห็นแต่ละเทื่อจับมาม่าเทื่อสองสามกล่องพุ่นนะ แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ผมบ่กินแล้ว มันบ่คือบ้านเจ้าของแม่นเอามาผมก็บ่กินจังซี่แหม
มันบ่
ผมก็ให้อัน
มันเป็นคนนั้นคนไทยเป็น
ผมก็ให้เขาเจ้าเอาไปกินมันสิเสียก่อน ถ้าแกงหน่อไม้ผมเห็นใส่หมูปุ๊บบางทีผมบ่กินเลย มันจะมีกลิ่นหมู เคยกินหมาน้อยบ่แบบป๊าดหมาน้อย เคยกินแต่ตับมันเทื่อเดียวเท่านั้นแหละครับ แล้วผมบ่กินอีกเลย เคยชิม มาม่ามันกล่องน้อยมันบ่อิ่ม สมโพธิเหรอแม่ ขาเป็ดออกเป็ดออก มื้อนี้อยู่ระยองครับ ตอนนี้อยู่ระยอง เอาถุงดำมาถุงเอาน้อยๆมา อยู่ลิ้นชักมั้ง เค้กแซลมอนไปเลยแบบจุกๆแซลมอนผมก็ไม่ค่อยกิน วันนั้นเค้กแซลมอนผมก็ไม่ได้กินนะผมก็ เอามาให้ ไอ้อัพพุ่นนะ ติดเครื่องเสียงสะท้อน อย่า ได้หยังกินครับ อิ่มแล้วครับ
สิหัวบ่
ฮะ
ค่อยๆเทลง เทนี่ก่อน ไปมันสิหัว
อ๋ออันนี้บ่เทดอกมันเป็นน้ำ
อิหยัง
เอาไป มันสิเย็นเนาะเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้บอกคนรูปหล่อ ตอนนี้ก็อยู่ระยองกำลังจะไปกินข้าว
เราเอามาใส่สิ่งอะไรแล้วไปร้านเลย
ลืมหมดสิบลืมหมดสิบโอ้ โอ้ละนา สวัสดี1,100